คุยเรื่องทนายยัง เรื่องทนายนะครับเรื่องทนายผมก็จะ คิดดูแล้วว่าจะเปิดหลังวันสงกรานต์นะ
อืมผมว่าดีนะ
หลังสง แต่ต้องให้น้องคนที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ย ต้องให้น้องเขาก็ต้องทำใจของเขาด้วยนะ
อืม
คือพี่เอกมันคือกรณีเนี้ยทนายคนนี้นะ
อืม
บอกเลยนะว่าทนายคนนี้ทนายสงกรานต์ ก็ อันนี้คือพี่เอกน้องเขาติดต่อมา แล้ว
อืม
น้องเขาบอกว่าเขาอะ อยากจะ ขอความธรรมหน่อยกับตัวเองแล้วก็แม่ ก็ผมก็เลยคุยกับน้องเขา
อืม
คุยคุยคุยยาวคุยยาวนะก็ให้เขาเล่าให้ฟังมันเป็นยังไง แล้วผมก็เขาเล่าให้ฟังแล้วผมก็ยังไม่ได้แบบเชื่อ100%นะผมก็ให้เขาส่งหลักฐานอะไรมาให้หน่อย
อืม
แล้วก็พอส่งหลักฐานมาโอ้โห คือวีรกรรมทนายคนนี้นะเพียบแต่ผมก็แบบเดี๋ยวน้องเอาอย่างนี้ให้น้องทำใจก่อนนะเดี๋ยวหลังสงกรานต์เนี่ย อาจจะวันที่18 19อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวให้น้อง เข้ามาคุยกับพี่เลยเดี๋ยวพี่จะโทรหาน้องแต่ว่าไม่ให้น้องเข้ามาในสาย
อืม
TikTok ตรงนี้ ก็
อืม
โทรทางไลน์แล้วก็คุยแล้วก็เปิด speaker น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวขอทำใจก่อน มันคือน้องผู้หญิงไงอายุน้อยอะถูกกระทำแบบเนี้ยจากทนายดังมันก็ไม่สมควร
อืมอืมเออแล้วน้องผู้หญิงคนเนี้ยเขาเคยปรึกษากับทนายที่ในประเทศไทยบ้างไหม
เขาบอกว่าเขาอ่ะ คือทนายคนเนี้ยมีพรรคพวกเยอะ เขาเคยขอความช่วยเหลือจากทนายคนอื่นที่เป็นทนายอยู่ในหน้าสื่อดังๆทั้งนั้นอ่ะ
อืม
แต่ทุกคนอ่ะเขาปฏิเสธ ไม่ค่อยอยากจะช่วยแค่นั้น
อืม
เออ เราก็
อ่า บางแจ็คลอง
ไม่
บังแจ็คลองดูนะครับบังแจ็คลองดูว่าเฮ้ยข้อมูลมันชัดเจนขนาดไหนอะไรขนาดไหนถ้าเกิดน้องเขาโดนกระทำจริงๆเนี่ยผมมีทนายอยู่คนหนึ่งแนะนำให้ได้คนเนี้ยรับประกันได้ ถ้าไม่ถูกต้องและโดนกระทำทนายคนนี้ช่วยแน่ รู้จักทนายอั๋นบุรีรัมย์ไหม
รู้จัก
อืมคิดว่าเป็นไงคนนี้
ก็โอเคนะ
อืม
เขาจะกล้าสู้กับทนาย ไอช้างไหม
ทั้งหมดครับ
มันเหรอ
ฟัดหมดครับ
งั้นเดี๋ยวหลังใหม่ค่อยสร้างกลุ่มไลน์กันเดี๋ยวส่งข้อมูลไปในกลุ่มไลน์ให้
ได้เพราะว่าทนายอั๋นไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่กล้าชนกับไอ้ทนายเอดเวนเจอร์ทั้งหลายครับ
แม่งแบบ
ชนทั้งหมดครับทนายดังทั้งหลายเนี่ย ทนายอั๋นกล้าชนหมดครับ
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวพอคุยกับน้องเขาเสร็จเดี๋ยวก็ให้เขาติดต่อกับน้องหรือแม่เขาโดยตรงเลย แต่ เราจะเปิดหลังสงกรานต์เนี่ยเราก็จะเปิดให้อยู่แล้วแต่แค่แบบ ให้น้องเขาทำใจนิดนึง
อืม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 
มันมีหลายอย่างที่น้องเขาเล่าให้ฟังอ่ะมันแบบ มันรับไม่ได้อ่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ยกตัวอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่างแจ็คถามพี่นะ
อืม
พี่มี ลูกสาวมีไหม
ลูกสาวไม่มีมีแต่ลูกชาย
อ่ะเอาเป็นสมมติเลยนะสมมติพี่เนี่ย
อืม
มีลูกสาว
อืม
ลูกสาวพี่ อายุ20 19
อ่า อืม
แล้วพี่จะนอน กับลูกสาวโดยที่ใส่กางเกงในอยู่บางทีก็ไม่ใส่เลยแต่นอนกอดกันอ่ะพี่จะกล้าไหม
ไม่กล้า ขนาดกับลูกชายยังไม่กล้าเลย
เดี๋ยวเปิดให้หลังสงกรานต์เดี๋ยวเปิดให้ อุบาทไหม
เออ
คือผมอ่ะพี่เอกอ่ะเรามองว่าเราอ่ะช่วยคดีแตงโมอยู่หลักๆเต็มที่ก็โอเค
อ่า
ว่าในระหว่างนั้นน่ะสมมติมีคนขอความช่วยเหลือจากพี่เอกหรือตัวผมหรือพี่หมอหรือว่าใครก็ตามเราก็ต้องควรช่วย เราต้องควรเป็น
ถูกต้อง
กระบอกเสียงให้เขา
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเราจะแค่แบบ จ้องแต่ดูแต่คดีแตงโมเนี่ยมันไม่เป็นยุติธรรมกับคนที่แบบถูกกระทำอยู่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
อืม อืม
เราก็ต้องควรช่วยเหลือเขาด้วยเราต้องควรแบบเป็นเสียงให้เขาด้วย
ถูกต้อง อ่าใช่คือเขาเรียกว่าอะไรคนไหนที่ถูกกระบวนการยุติธรรมโดนรังแกเราก็พร้อมช่วยแต่ขอให้เป็นข้อมูลจริงขอให้เป็นหลักฐานจริงแค่นั้นและตัวเขาต้องพร้อมสู้นะ
ใช่ไม่ใช่ว่าเราแบบเปิดประเด็นให้แล้วเราช่วยแล้วก็ตัวเองก็เงียบหายไปอะมันไม่ได้
ใช่ใช่เขาต้องพร้อมสู้ด้วยถ้าเขาพร้อมสู้เราก็พร้อมช่วยแล้วเราเองก็มีคนที่พอจะช่วยได้ก็อย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาผิดจริงอะไรจริงถ้าเกิดว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมติดต่อทนายอั๋นให้ นะครับให้ทนายอั๋นช่วยให้ได้
ของหลักฐานทั้งหมดให้พี่ทนายเขาดูก่อนแล้วให้นัดเจอ
อืมได้ได้ได้
ให้นัดเจอกับน้องเขาเลย นั่งคุยเลย
อืมอืมได้ได้ได้เลยยินดียินดี
นั่นเลย
ยินดียินดียินดีเดี๋ยวประสานงานให้เพราะว่าทนายอั๋นเนี่ยก็เป็นคนที่ ทนายอั๋นเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรื่องของความยุติธรรมอ่ะต่อสู้เรื่องของความยุติธรรมอะอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรที่ไม่เนี่ยนะครับช่วย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ ชาวบ้านแก่ๆโดนโกงเรื่องที่ดินเรื่องอะไรเงี้ยแกช่วยหมดครับแต่ทนายจะดังคนไหนไม่สนใจครับชนหมดครับขนาดสวยังชนเลยอ่ะ
เออแต่ถ้าจะมองตัวเองว่าตัวเองเก่งแล้วตัวเองเป็นทนายแล้วมีชื่อเสียงรู้จักกับคนดัง หรือรายการดังแต่เอาเปรียบคนอื่นอ่ะมันก็ไม่ถูกต้องไอรายการคนดังไอรายการดังเนี้ยต้องควรพิจารณาตัวเองนะ
อืม อืม
ต้องควรพิจารณาตัวเองอ่ะคือ เราจะไปสนับสนุนคนอย่างเนี้ยมันก็ไม่เป็นยุติธรรม
โอ้ย บอกเลยนะถ้าเป็นเรื่องจริงข้อมูลจริงนะครับหลักฐานชัดแล้วเป็นทนายดังอันนี้นะส่งให้ทนายอั๋นนะทนายอั๋นรีบทำให้เลย เพราะทนายอั๋น
เนาะ เดี๋ยวหลังใหม่เดี๋ยว
จ้องเรื่องนี้อยู่แล้ว
เอาเหรอ
เอ๊ะ
โอเคเดี๋ยวหลังใหม่เดี๋ยวสร้างไลน์กันไลน์กลุ่มเดี๋ยวส่งไปในไลน์กลุ่ม แล้วก็ให้ติดต่อกับแม่เขาเลย
ใช่ก็คือต้องบอกก่อนว่าเราต้องหนึ่งเราต้องดูหลักฐานก่อนกรองข้อมูลก่อนอะไรก่อนนะครับความชัดเจนก่อนนะครับว่า
ถ้ามันขึ้นไลฟ์อยู่
จริงไหมอะไรไม่จริงไหมแล้วเราค่อยว่ากัน
เออ
นะเพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกว่า ใครที่โดนกระทำแล้วโดนจริงเราพร้อมช่วย แต่ถ้าไม่จริง
เออ ด้วย
ก็ bye bye นะ
เออแปะซะไปขึ้นไลฟ์ปะ เออ
จะมีสื่อช่องไหนเล่นเรื่องที่บังจะเปิดมั่งไหมเนี่ยนะครับอะไรใช่ใช่ใช่คุยในรายกลุ่มปลอดภัยใช่ คุณลิสาครับเรื่องของทนายนะครับก็ต้องดูว่านะครับมันเป็นคดีไหนคดีอะไรโดนคดีเรื่องอะไรแต่ก็สามารถปรึกษาได้ครับนะปรึกษาได้อะไรได้นะครับก็มีพร้อมช่วยอยู่แล้วนะครับ
เราก็พร้อมช่วยเต็มที่อ่ะพร้อมชน
ใช่
มันไปทำอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ถูกต้อง แต่
อืม
มันมีข้อมูลที่เข้ามาเพียบแต่ว่า คือ คนดังคนนี้นะไอ พิธีกรคนดังเนี่ย
อืม
ข้อมูลเนี่ยอยู่กับผมมานานมากแล้ว
อืม
อยากจะเปิดแต่พี่อัจฉริยะเขาขอ
อืม
เขาขอ
อ๋อพี่อัจฉริยะขอไว้
ไว้
ส่งมาให้ดูกันบ้างสิบางก็
พี่อัจฉริยะไม่ได้ขอไว้เนี่ย ป่านนี้โอ้ตายแล้ว
เอางี้ เรายังไม่เปิดแต่ส่งมาให้ดูกันบ้างดิคือจริงๆอ่ะผมก็ยอมรับนะทีแรกน่ะผมก็ว่าเอ๊ะจะติดต่อบางแต่ผมกลัวอะไรป่ะผมพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย
ไม่คลิปเสียงมา
ผมก็เลยเฮ้ยคิดไปคิดมาบางพูดไทยได้ฟังไทยได้นี่ว่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะส่งหาบางก็ใช้คลิปเสียงส่งไปผมว่าทีแรกผมไม่รู้ไงผมว่าถ้าจะพิมพ์คุยกับบางจะคุยยังไงวะผมอ่านภาษาอังกฤษยอมรับนะว่าตัวเองอ่านภาษาอังกฤษได้แค่งูงูปลาปลาถูกต้องไหมแล้วก็พูดไม่ได้เลยพิมพ์ไม่ได้เลยเอ้าแล้วจะสื่อสารยังไงแต่เข้าใจแล้วใช้วิธีการอะไรเพราะบางฟังภาษาไทยได้และบางก็พูดภาษาไทยได้ใช้วิธีนี้ก็ได้ดีกว่า
คลิปเสียงมาเลยคลิปเสียงมาเลย
เออ ใช้เป็นแปลค่ะเราก็ใช้คลิปเสียงเดี๋ยวเรา ส่งข้อมูลให้กันและกันแล้วก็ดูว่าข้อมูลไหนเปิดได้ไหนเปิดไม่ได้แล้วบางทีบอกว่าผมอาจจะมีข้อมูลเนี่ยบางช่วยเปิดข้อมูลนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมเพราะผมเปิดผมอยู่ในประเทศไทยเปิดไม่ได้แต่ผมมีข้อมูลใช่ไหมผมก็ส่งให้บางเฮ้ยบางช่วยเปิดให้หน่อยอะไรเงี้ย
เออ ไม่เดี๋ยวหลังใหม่เดี๋ยวค่อยส่งไปให้มันเยอะที่เขาส่งมา
ครับผมได้ครับ
มันไม่ค่อยถูกต้องที่เราทำอะไรแบบเนี้ย แล้วไอ้นักข่าวอะ ดาวแปดแฉก ก็ไม่มีใครไปกล้าเล่นเขา
อืม
ไม่มีใครจะไปกล้าเล่นเขา
แต่ก็มีแต่บางก็มีข้อมูลใช่ไหม
มี
อืม
แต่ รออยู่ว่าจะเปิดคลิปเสียงเขา ให้เพราะว่ามีทนายสองคนน่ะ จ้องที่จะ เล่นงานมันอยู่แล้ว